สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาฝึกคิดฝึกคำนวณสูตรกันนะครับสำหรับคนที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ สำหรับท่านใดที่ ไม่ชอบ ใน การคิดคำนวณหรือจะดู ไปเพลินๆก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่ชอบก็สามารถจดสูตรไว้ถ้าสูตรมันเดินต่อมันเข้าก็ เอามาคิดคำนวณต่อได้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นสูตรสองสูตรเทียบชนหลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับ เขียนหลักหน่วยล่างเสร็จแล้ว เป็นหลักหน่วยบนนะครับ ทั้งหมดห้างวดนะครับผิดงวดหนึ่ง งวดแรกที่เริ่มเข้ามาคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม เส้นสีแดง นี้อีกสูตรหนึ่งนะครับ แล้ว เราดูเส้นสีแดงก่อนนะครับ เส้นสีแดงใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อย เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ได้เลขสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ สี่นับเพิ่มเป็นห้า ห้านับเพิ่มเป็นหกนะครับ อีกสูตรหนึ่งเส้นสีน้ำเงินใช้หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งเหมือนกันนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวก หนึ่งคงที่นะครับบวกหนึ่ง ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม ได้ศูนย์หนึ่งสาม ตัวที่ชน งวดนี้ชนกันที่สามตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลของงวดถัดมาครับ สิบหกพฤศจิกาออก เก้าแปดเก้าเก้าศูนย์สาม ข้างล่างออกหนึ่งหก ปรากฏว่าหลักหน่วยบนคือเลขสาม ดูต่องวดต่อมาเลยครับ เส้นสีแดงหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าได้เลขเก้า เก้านับเพิ่มไปเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเอาตัวท้าย สี่ตัว เส้นสีน้ำเงินหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง สามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสามได้หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสาม ตัวที่ชน ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ผลรางวัลของงวดถัดมา หนึ่งธันวาออก ศูนย์สองหนึ่งแปดสี่ศูนย์ ข้างล่างออกหกเจ็ด หลักหน่วยคือเลขศูนย์ ดูต่องวดต่อมาครับเส้นสีแดงหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองมาบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง สาม สี่ เส้นสีน้ำเงินหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง สี่บวกสี่เป็นแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง ได้แปดเก้าหนึ่ง ตัวที่ชนกันคือเลขหนึ่งนะครับงวดนี้ ผลรางวัลของงวดถัดมาครับสิบหกธันวาออก สามห้าหกห้าหกสี่ข้างล่างออกหกสอง ปรากฏว่าหลักหน่วยคือเลขสี่อันนี้ผิดนะครับ ฝั่งนี้ผิด แต่ฝั่งนี้ยังมีเลขสี่อยู่ ถือว่าผิดนะครับ เพราะเราหาตัวชน เรามาดูต่องวดต่อมาครับเส้นสีแดงหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งคือเลขหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองมาบวกสามเป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้านับเพิ่มไปเป็นหก เจ็ด แปด ได้ห้าหกเจ็ดแปด เส้นสีน้ำเงินหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งหรือนับเพิ่มไปหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เพิ่มสองแต้มนะครับตัวนี้ตัวแรกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นห้า ห้าเพิ่มสองแต้มเป็นเจ็ดได้สี่ห้าเจ็ด ตัวที่ชนมีห้ากับเจ็ด ผลรางวัลของงวดถัดมาสามสิบธันวาออก เจ็ดสามห้า แปดหกเจ็ดข้างล่างออกศูนย์สอง หลักหน่วยคือเลขเจ็ด เรามาดูต่องวดต่อมาครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปเป็นแปด เก้า สิบ สิบก็คือศูนย์ เส้นสีน้ำเงินหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองมาบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดนับเพิ่มไปเป็นเก้า เก้านี้บวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ตัวที่ชน ชนที่แปดกับเก้านะครับ ผลรางวัลของงวดถัดมา สิบเจ็ดมกราออกหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าข้างล่างออกหกห้า ปรากฏว่าหลักหน่วยคือเลขเก้า ทีนี้เรามาดูของงวดสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่มาบวกหกเป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มเป็นสอง สองนับเพิ่มเป็นสาม ศูนย์หนึ่งสองสาม เส้นสีน้ำเงินหลักสิบเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง บวกกันสองครั้งเหมือนกันหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ได้เลขสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม สามตัวนี้ให้บวกสองคงที่นะครับเท่ากับห้า ได้สองสามห้า ตัวที่ชนคือ ศูนย์หนึ่งสองชนกันที่สองกับสาม ได้สองกับสามนะครับหลักหน่วยบน ของงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับจะมีมาหรือไม่สำหรับสูตรนี้ จะเดินต่อหรือไม่ อันนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติหลักสถิติคิดย้อนหลังเท่านั้นนะครับ อนาคตไม่มีใครตอบได้นะครับว่าจะออกตัวไหน จะผิดจะถูก ทั้งหมดห้างวดผิดหนึ่งงวดนะครับ เข้ามาแล้วสี่งวด สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาลงให้เรื่อยๆนะครับผม ให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกัน ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ